อ่ะนี่นะครับปู นี่ ตัวใหญ่ๆไปเลย มันย่องเลยตัวเดียวนะครับอ่ะมา อ่ะมาครับกราบสวัสดี everybody กับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในครัวกันนะครับ
Okay.
กับซีรีส์ใหม่ของเรานะครับ วันนี้จะเป็นซีรีส์เมนูง่ายๆสไตล์ครัว LungSam นะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของซีรีส์ใหม่ของเรานะครับ ก็เป็นเมนูวิธีการทำง่ายๆนะครับ ก็เป็นวิธีการทำอาหารง่ายๆนะครับ
Okay.
กับเมนูง่ายๆที่เราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ก็ในวันนี้เดี๋ยวจะเป็นเมนูอะไรติดตามผมไปดูนะครับไปครับ
Okay.
ก็เมนูของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นปูนานะครับ ที่วันก่อนผมพอดีผมไปลงข่ายมาแล้วมันติดข่ายมาก็ แกะ ครับ แกะกล้ามแกะขาออกครับ มีตัว
Okay.
ก็มีประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับ แล้วก็กล้ามมัน กล้ามใหญ่ๆนะครับ ที่ผมเอามานี่ แล้วก็จะเป็นตะไคร้นะครับ ที่ผมเก็บมานะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงต่อนะครับ
Okay.
กับเมนูของเราวันนี้นะครับ ผมก็จะทำเป็นเมนูง่ายๆนะครับ กับปูต้มครับปูต้มกับ
Okay.
น้ำพริกนะครับ กับน้ำพริกแบบง่ายๆนะครับ
Okay.
อ่ะขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยว ตั้งน้ำต้มปูก่อน
Okay.
ใส่กระทะเลยนะครับ อ่ะน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ปูลงไปเลย อ่ะ ปูที่เตรียมไว้นะครับ ผมล้างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็หั่นตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมก็จะต้มจนกว่าจะปูจะมีสีเหลืองนะครับ ใช้เวลาไม่นานมาก
Okay.
คนไปเรื่อยๆ เพราะว่า ปูมันสุกง่ายนะครับ สังเกตว่าเริ่มเหลืองแล้ว
Wow.
ว่าเราจะต้มเคาะเอามันนะครับ พอผมหักกามไปมัน น้ำมันอาจจะมีเข้าไปบ้าง ไม่เป็นไรเรามี
Okay.
ตะไคร้กับใบมะกรูด พร้อมอยู่แล้ว นี่ก็ จะต้มผมจะต้มประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวตักขึ้นมาพักไว้แล้วก็รอทำน้ำพริกกันต่อไปนะครับ อ่ะด้านสุดท้ายนะครับเดี๋ยว เรามาทำ น้ำพริกกันนะครับก็ผมจะใช้
Okay.
น้ำปลาร้าเป็นส่วนผสมหลักนะครับแล้วก็เป็นพริกป่นนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ
Okay.
ร้อน อากาศร้อนมากเลย น้ำปลาร้านะครับ ใส่ไป
Okay.
แล้วก็พริกป่น
Wow.
ผมจะเติมน้ำไปนิดนึงนะครับ
Okay.
จะจางหน่อย น้ำพริกนี่ อันนี้ ก็จะออกเป็นแนวปลาร้านะครับปลาร้าหล่นครับคล้ายๆกัน
Okay.
เดี๋ยวผมจะใส่มะขามเปียกลงไปหน่อยนะครับ
Okay.
แล้วก็เคี่ยวให้มะขามมันละลายไปเลย
Okay.
น้ำหน่อย ตัดชูรสหน่อยนะครับ
Okay.
แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งนะครับ
Okay.
อันนี้เดี๋ยวผมจะเคี่ยวให้ แค่มะขามละลายแล้วก็พอเลย ง่ายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยว สุดท้ายเดี๋ยวจะมาซอยมะม่วงใส่ทีหลัง จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เข้มข้นแล้วไปขยำกินกับปูต้มที่เราต้มไว้
Okay.
ตักขึ้นเลย
Wow.
สุดท้ายที่ผมจะซอยมะม่วงใส่นะครับ
Wow.
ความเปรี้ยว
Okay. Wow. Okay.
มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำพริก
Wow.
เป็นน้ำพริกปลาร้าของเรา แบบง่ายๆ
Okay.
เดี๋ยวลองไปกิน กับข้าวกันกับปูต้มนะครับไป
Okay. Wow.
อ่ะมาครับเรามาลองชิมกันปูต้มกับน้ำพริก ว้าวเรากินกันในครัวนี่แหละ นี่นะครับปู ว้าว ตัวใหญ่ๆไปเลย ว้าว มันย่องเลยตัวเดียวนะครับอ่ะมา
ว้าว
เดี๋ยวมาเคาะ
Okay. Wow. Okay.
อ่ะมาครับปูต้มกับน้ำพริกปลาร้าของเราจัดไป ยอดครับ
Okay.
อ่ะเป็นไงบ้างครับกับเมนูของเราวันนี้ครับก็เป็นซีรีส์ใหม่ ในครัว LungSam ของเรานะครับกับเมนูง่ายๆสไตล์ครัว LungSam นะครับ ก็เป็นเมนูปูต้มนะครับกับน้ำพริก
Okay.
ปลาร้าง่ายๆนะครับ น้ำพริกอาจจะดูธรรมดาไปหน่อยนะครับแต่ความอร่อยอยู่ที่ปูต้มนะครับซึ่งก็ปูหน้านี้ที่ผมได้มาคือว่ากำลังมันเลย
Okay.
ใครอยาก ลอง ทานดูก็ลองไปหาทานกันนะครับก็รับรองว่าปูหน้านี้ยอดครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ให้เรานะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ปีหน้าว่าเราจะมีเมนูอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันอีกนะครับก็เป็นเมนูง่ายๆสไตล์ครัว LungSam นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ ไป ปูต้มนะครับปูต้ม ปูมัน มันเลยนะครับกับกล้าม ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่มีกล้ามใหญ่อยู่กล้าม ไหน นี่ กล้ามนี้นี่สุดยอดเลย อร่อยแน่นอนครับกับน้ำพริกปลาร้าของเรานะครับ ก็ อย่าลืมลองไปทำตามกันนะครับถ้าชอบก็ ลองไปทำกันดู มันปูแน่นๆเลย